ตั้งค่า WiFi ง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เป็น Samsung นะครับ เป็นตัว Samsung ProXpress นะครับ เอ็ม สาม แปด เจ็ด ศูนย์ เอฟ ดับเบิลยู นะครับ WiFi ได้นะครับ วิธีการนะครับไปที่เมนูนะครับ เลื่อนมายังตัวคำว่า Network นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับในคำว่า WiFi นะครับ จากนั้นกดโอเคเข้าไปนะครับ เลือก On Off ตรงนี้เลือกเลือกเปิดให้ดีก่อนนะครับ เปิดนะฮะเปิดเสร็จแล้วเราก็มาที่ WiFi Setting ครับ กดเข้าไปจากนั้นกด Search List ครับ รอสักครู่นะครับ มันจะค้นหา WiFi ที่อยู่ภายในขอบเขตที่มันใช้นะครับ ในที่นี้นะครับผมใช้เป็น โอ เอ็กซ์ นะครับ กดโอเคเข้าไปครับ ใส่ password เข้าไปนะครับ password นะครับ ดูปุ่มตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับอ่ามันไม่เรียงนะครับ ถ้าท่านต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกดไปเรื่อยๆนะครับนะฮะเราต้องการใส่ศูนย์อย่างเงี้ย เราต้องกดไปเรื่อยๆนะครับอ่าจนเป็นตัวเลขที่เราต้องการนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อใส่ password แล้วนะครับ ก็ให้กด apply นะครับ กด yes เข้าไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้จะขึ้นว่า connect อยู่นะครับอ่าตรงนี้เริ่มรายงานออกมาแล้วนะครับ เพียงแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ WiFi ให้กับเจ้าตัว Printer นะครับ Multi Function นะตัวนี้นะครับเป็น Samsung นะครับ ProXpress เอ็ม สาม แปด เจ็ด ศูนย์ เอฟ ดับเบิลยู นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์เอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ